รถของผมโซ่ข้อตาย มันตายมาได้3 เดือนแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu รถของผมโซ่ข้อตาย <laughs> มันเป็นเรื่องที่ เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะครับ มันตายมาได้3 เดือนแล้ว จะบอกว่าเซอร์ไพรส์มันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าใน Ninja 400 เคยเจอแล้ว แต่เอาล่ะ ในรถจักรยานยนต์ที่เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่นี่ เพื่อนๆจะเจออาการของโซ่ต่างๆ นานา หนึ่งในนั้นอาการยอดฮิตคืออาการ โซ่ข้อตาย โซ่ข้อตายมันเป็นอย่างไร ในความเข้าใจของผมนะ ตามปกติแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่า เจ้าโซ่เนี่ยมันจะมีข้อต่อข้ออะไรต่างๆ ที่เอาไว้ให้มันให้ตัวได้ อย่างเช่นมันอาจจะโยกไปทางซ้ายหรือโยกไปทางขวาถ้าเป็นแนวนี้นะ นี่ พูดง่ายๆคือมันมีอิสระในการเคลื่อน หรือว่าจะหมุนนะครับ นี่คือเรื่องปกติของโซ่มันและมันควรจะเป็นเช่นนี้ตามปกติ แต่ อาการโซ่ข้อตายคือ ไอ้ข้อต่างๆเนี่ย มันจะเริ่ม เคลื่อนตัวได้ยากแล้ว หรืออาจจะไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับอาการนะครับ ของผม มันมีอยู่2ช่วงที่มันมีอาการโซ่ข้อตาย ผมไม่รู้ตรงไหนนะครับ แต่มันมีอยู่2ช่วง คือจะมีช่วงหนึ่งที่ยังให้ตัวได้อยู่ แต่จะฝืดแล้วแหละฝืดแล้วแหละ ส่วนอีกช่วงหนึ่งคือ แทบจะให้ตัวไม่ได้เลย <laughs> น่ากลัวยิ่งนัก แต่เอาละไม่เป็นไร มันตายแล้วมันเป็นเรื่องปกติ ที่ มันน่าจะตายได้ตั้งนานแล้วนะครับสำหรับการใช้งานของผม ผมขับรถ เนี่ยขับทุกวันเลยนะครับ ขับเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ และ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนลมลงน้ำจุ่มน้ำครึ่งคันทำมาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ควรทำนะ แต่ไม่เป็นไร มันจุ่มน้ำมาแล้วนะ อาการโซ่ข้อตายเนี่ยหลักๆแล้วมันจะเกิดจากพวก คราบอย่างเช่น พวกคราบสกปรกอะไรแบบนี้นะคราบสกปรกคราบเศษดินเศษหินอะไรที่มันเข้าไปอยู่ในซอก ต่างๆ นานาของพวกข้อต่อของโซ่ นะฮะ ทำให้มันอาจจะเกิด การไปติดขัดหรือไปทำให้มันฝืดนะครับ อย่างที่สองคืออายุการใช้งานท่านอาจจะดูแลรักษาโซ่โคตรดีเลย แต่ว่าอายุการใช้งานมันก็มีส่วนทำให้เกิดอาการโซ่ข้อตายได้ อย่างที่สามคือ การดูแลรักษา ถ้าท่านไม่ดูแลรักษาโซ่เลย มันก็มีอาการข้อตายมาให้เห็นอย่างเร็ว ที่มันไม่ควรจะเป็นนะแต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับของผมแล้วกรณีของผมเนี่ยผมคิดว่าเกิดจากการดูแลรักษา ที่ผิดวิธีของผมทำให้อาการโซ่ข้อตายมาอย่างเร็วมากนะครับรถผมวิ่งได้แค่ 30,000 กิโลเอง <laughs> อาการโซ่ข้อตายมาแล้ว ผมขับ Ninja 400 มาโซ่ข้อตายผมมาประมาณสัก 50,000 โลนะครับพูดง่ายๆคือ ผมดูแลไม่ดีเท่า Ninja 400 แต่ไม่เป็นไรนั่นคือปัจจัยที่ทำให้โซ่ข้อตายเกิดขึ้นใน ZX-6R ของผม เอาละ ผลที่ตามมามันคืออะไรล่ะโซ่ข้อตาย แน่นอนครับ มันฝืดมันงอมันให้ตัวแทบจะไม่ได้เลยเนี่ยมันทำให้โซ่เนี่ย เกิดอาการที่ฝืด เพราะว่าอะไรโซ่มันควรจะลื่นไหลในการให้ตัวได้ เวลาโซ่ข้อตายช่วงที่มันข้อตายเนี่ย มันเข้าผ่านจุดโค้งจุดคืนตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นสเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับ มันจะแข็ง พอมันแข็งแล้วยังไง มันแข็งมันทำให้รถต้องออกแรงมากขึ้น เจ้ารถเนี่ยกำลังเครื่องยนต์แรงบิดแรงอะไรก็ว่าไปแรงจากข้อมือเราในการบิดคันเร่ง มันต้องมากขึ้น เพื่อที่จะฝืนตรงนั้น ให้โซ่มันผ่านไปได้ นี่คืออาการแรก อย่างแรกดีกว่าแต่ผมไม่นับแล้วกันผมจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วยังไงครับเราต้องบิดคันเร่งมากขึ้นเปลืองน้ำมันความร้อนสะสมมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ตามมา แม่ข้อตายอันนี้แค่ ประเด็นแรกๆนะครับเอาถัดมาเสียงโซ่ข้อตายเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเอารถขึ้นสแตน แล้วเดินเกียร์หนึ่งเดินเบาเกียร์หนึ่งนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าโซ่มัน แกว่งแบบ ไม่คงที่ ถ้าเป็นปกติแล้วโซ่มันจะมีอาการยานที่มันคงที่หน่อยถ้าเราเดินเบาทิ้งไว้นะเราไม่ไปเติมคันเร่งเราไม่ไปเบรกไปอะไรมันโซ่มันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะคงที่นะครับการแกว่งการอะไรของมันอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าโซ่ข้อตายเนี่ยมันจะมีการ เดี๋ยวยาน เดี๋ยวยานเดี๋ยวตกเดี๋ยวยานเดี๋ยวตกนั่นคืออาการโซ่ข้อตายที่มันจะมีอาการแกว่งให้เห็น พอมันแกว่งหนักๆแล้วเป็นยังไงครับ เกิดเสียงที่มันดังสึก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 โอ้โหดังมากอะดังมากนะครับดังชนิดจนที่เรียกว่าไอ้ท่อผมเนี่ยท่อ Burnout เนี่ยท่อกระป๋องเนี่ยนะครับที่มันลั่นๆแสบดากแสบหูกันเนี่ย บิดไปเนี่ยผมยังได้ยินเลยนะ <laughs> ยังได้ยินเสียงโซ่นะครับสัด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 โอ้โห ก็ หนักหนาสาหัสครับหนักหนาสาหัส แล้ว ประเด็นถัดมาคือ เนื่องจากว่ามันแข็งใช่ไหม มันแข็งโซ่ข้อตายมันฝืดมันหนืดมันไม่งอมันไม่โค้งเนี่ยมันโค้งยากเนี่ย มันทำให้มันกินสเตอร์มากขึ้นครับ มันกินสเตอร์มากขึ้นถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปถอดเจ้าไอ้ครอบหรือว่ามีโอกาสได้ดูสเตอร์หน้านะ ใช้ไปนานๆเนี่ย สึกอย่างเห็นได้ชัดครับเจ้าสเตอร์หน้าเนี่ยผมแกะดูแล้วนะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมแกะดูแล้วเนี่ยคราบน้ำมันยังเต็มอยู่เลย โอ้โหสุดยอดครับ แหว่งไปเยอะส่วนสเตอร์หลังอาจจะแหว่งไม่เยอะเท่าสเตอร์หน้านะสเตอร์หน้าจะหมดเร็วกว่าเพราะว่า จำนวนฟันมันน้อยกว่าโอกาสที่มันจะขบกันซ้ำๆเนี่ยมันมีสูงกว่าสเตอร์หลัง นะฮะ นี่เลยโอ้โหแบบแหว่งอะแหว่งจนรู้สึกได้นะครับ แล้วเกิดอาการเสียงดัง แตกแตกแตกช่วงแรกๆนะตอนที่แบบสตาร์ทรถใหม่ๆช่วงเช้าๆอ่ะมันจะดังแตกแตกแตกอย่างนี้เลยเพราะว่ามันยังแบบ มันยังขบกันอยู่นะครับมันยังขบกันอยู่ นะนี่แหละคืออาการโซ่ข้อตายนะครับ ประเด็นถัดมาคือ มันต่อจากความหนืดนะ มันหนืดแล้วยังไงรู้ไหม <laughs> มันเข็นโคตรยากนะครับเราต้องออกแรงเข็นแบบ แบบเข็นเลยอ่ะแบบเข็นออกแรง เอาว่าออกแรงเยอะนะครับส่วนตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ผมตีไม่ได้นะเพราะว่ามันแล้วแต่กรณีนะ ส่วนของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะ1เท่าตัวเลยมั้ง รู้สึกเหมือนกับว่าเราเข็นรถ ที่มันหนักประมาณสัก300กิโลกรัมได้นะเข็นไป <laughs> นะครับไม่ว่าจะเข็นถอยหน้าถอยหลังนี่โอ้โห สาหัสครับสาหัส แล้วมันกินน้ำมันมากนะเพื่อนๆนะครับ อ่ะเกิดข้อสงสัยใช่ไหมว่าอ้าวไอ้นิกโซ่ข้อตายโซ่ของเองเป็นขนาดนี้แล้วเองจะไม่เปลี่ยนเหรอ ใช่ครับ ผมอยากจะเปลี่ยน แต่เนื่องจากว่าบางทีเรามันไม่มีเงินไงนะฮะ อ้าวไม่มีเงินคือเรายังเปลี่ยนไม่ได้แล้วยังไงเราก็ต้องใช้ต่อไปจริงไหมนะครับแต่มันมีข้อควรระวังนะครับเอาจริงๆแล้วนะโซ่ข้อตายเนี่ย ถ้ามันเป็นไปได้นะครับควรจะเปลี่ยนให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หากมีเงิน แล้วหากไม่มีเงินเช่นผมล่ะ ผมยังขับต่อ ข้อควรระวังคืออะไรรู้ไหม เราไม่ควรที่จะเปิดคันเร่งแบบกระชาก หรือยิ่งรถที่มี Quick Shifter อย่างเจ้า ZX-6R คันนี้โอ้ยน้ำลายติดคอ เพื่อนๆอย่าใช้ Quick Shifter เลยนะห้ามเลย หรือเปิดคันเร่งกระชากหรือทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้รถกระชาก มาที่โซ่อย่างนี้ห้ามนะครับเพราะว่าอะไร ความเสี่ยงต่อ การที่จะทำให้โซ่ขาด มีสูง นะเพราะว่าโซ่มันไม่มีความยืดหยุ่นตามปกติแล้วมันมีแต่อาการตึงๆแข็งๆเพราะฉะนั้นจังหวะที่เราเปิดคันเร่งหรือว่าทดเกียร์หนักๆหรือ เตะ quick shifter ในความเร็วที่สูงหรือจะต่ำก็แล้วแต่โอกาสที่โซ่จะขาดจะสะบัด มีสูงมากโซ่ขาดเป็นอะไรที่ นึกไม่ออกเลยนะมันเสี่ยงทำให้ท่านเกิดอุบัติเหตุและตายได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วย ตอนนี้โซ่ข้อตายผมเนี่ยมันตายมาได้สัก3เดือนแล้ว ผมมีประสบการณ์ผมผ่านอะไรหลายๆอย่างมาใน3เดือนเนี่ยเรียกว่าเพียงพอที่จะมาเล่าสู่กันฟังได้แล้วนะครับ เราต้องขับแบบเบา เอาว่าขับ ใจเนี่ยต้องคิดเลยว่าอย่าให้โซ่ขาดอย่าให้โซ่ขาดนี่คือ สิ่งที่สามารถพอจะทำได้แน่นอนครับผมมีเงินเมื่อไหร่ผมเปลี่ยนแน่นอนตอนนี้ขอขับไปก่อน อีกประการหนึ่งคือ มันทำให้โซ่รู้สึกว่ามันจะยืดเร็วขึ้นนะนี่จริงๆเห็นไหม ตรงจุด mark นะครับจุด mark ในการตั้งโซ่เนี่ยตามหลักแล้วมันควรจะอยู่ประมาณนี้ ตรงนิ้วชี้นะครับนี่ผมเคยตั้งโซ่ประมาณนี้ ขีดที่3นับจากทางซ้ายไปขวานะ นี่ แต่ตอนนี้มันขยับมา ขีดที่3จากขวาไปซ้ายแล้วซึ่งมันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับมันควรจะอยู่ประมาณนี้นี่คือค่าโรงงานที่ เจ้า ZX-6R คันนี้ออกมาจากศูนย์เลยประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้โซ่มันไปหมดแล้วสเตอร์ไปด้วย นี่ เลยส่วนฝั่งนี้ก็ประมาณเดียวกันนะครับประมาณขีดที่3เป๊ะๆนะ เพราะฉะนั้น หลักๆแล้วเพื่อนๆต้องดูแลรักษารถ ให้ดีให้ดีกว่า ให้ดีแบบที่ควรจะเป็นดีกว่านะครับอย่าทำเช่นผมนะผมดูแลรักษารถไม่ดีเลยนะตรงนี้ซึ่ง มันเป็นประสบการณ์ผมเลยนะครับ Ninja 400 ผมไม่รู้ว่าผมดูแลรักษายังไงทำไมมันอยู่ได้ตั้ง รถไฟมาอีกแล้ว <laughs> ขอดูรถไฟหน่อย นี่เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูรถไฟกันนอกเรื่องนิดนึง ไอ้นิกมันไม่เคยเห็นรถไฟนะขอดูหน่อย นี่ ประมาณนี้นะครับ มากลับมาต่อที่โซ่ กินน้ำมันมากนะครับกินน้ำมันมากความร้อนสูงมาก อัตราเร่งอัตรา อะไรแบบเนี้ย ถามว่าได้ดั่งใจไหม มันก็แล้วแต่คนนะครับสำหรับผมแล้วถือว่า ไม่ได้ดั่งใจนะครับ <laughs> จริงอยู่ว่าผมเป็นคนที่ สัมผัสกับรถเรื่องของแรงบิดแรงม้าอะไรนี่ผมสัมผัสได้น้อยมากๆนะครับแต่ว่า มันถึงกับ ทำให้ผมรู้สึกได้ว่ารถอัตราเร่งมัน ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยแสดงว่าหนักหนาสาหัสนะครับ แต่ว่า ผมตรวจสภาพดูแล้วนะโซ่ของผมยังไม่มีจุดไหนที่ จะทำให้โซ่ถึงกับขาดได้ แล้วมันแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้าง ถ้า เรายังไม่ได้เปลี่ยนโซ่ ง่ายๆครับผม ตั้งสแตนล้างโซ่ล้างแบบว่าชนิดที่แบบว่า เอาให้มันสะอาดที่สุดให้ดีที่สุดเท่าที่ในชีวิตนี้เคยทำมา ช่วยได้ครับช่วยได้แต่ว่ามันจะกลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมนี่คืออาการ ปกตินะครับ การล้างโซ่ให้สะอาดอย่างที่ผมได้กล่าวไปนี้เป็นการแก้ปัญหาแบบชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้ทำให้หายขาดนะครับผมล้างยังไง ผมก็เอา เขาเรียกอะไรน้ำยาล้างจานแฟบ ล้างไปเลย ขัดถูไปเลยถามว่ามันดีกับโซ่ไหม มันไม่ดีนะครับแบบนี้มันควรจะเป็นน้ำยาล้างโซ่โดยตรงแต่ว่าโซ่ของผมมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมเอา ไอ้ผงซักฟอกน้ำยาล้างจานเนี่ยครับมาล้างเลยคือโซ่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงคือเสียก็เสียไปแต่ผมแก้ปัญหาเท่าที่ผมทำได้ ผมไม่มี น้ำยาล้างโซ่นะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะหมดไป <laughs> ไม่เป็นไรมีอะไรใช้ไปก่อนโซ่มันเสียอยู่แล้วช่างมัน เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะผมจะทิ้ง ให้มันแห้งๆเลย แล้วจากนั้น เรามาฉีดโซ่ตามปกติครับ การล้างคือล้าง เอาพวกคราบสกปรกออกเท่าที่จะทำได้นะเท่าที่จะทำได้ถึงแม้ว่าโซ่มันจะตายไปแล้วแต่พอล้างเสร็จปุ๊บโซ่มันจะกลับมาดีอยู่อาจ จะไม่ได้ดีเหมือนปกติแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไร มันยังพอขับไปได้นะครับพอมันเริ่มกลับมาเป็นอีกผมก็ล้างอีกนะครับแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกมันจะวนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่ามันคือโซ่ที่มันข้อตายไปแล้ว โอเค จบแล้วเรื่องราวผมอัดมานานแล้วเนี่ย หวังว่าเพื่อนๆจะ เข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อเนาะนะฮะโซ่ข้อตาย สรุปเลยเป็นไปได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังและโซ่ เปลี่ยนพร้อมกันไปเลยจบข่าวถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนไอ้ยาง เขาเรียกยางอะไรยางกันกระชากใช่ไหมเปลี่ยนไปด้วยก็ดีนะแต่ถ้าเกิดว่างบไม่ถึงไม่เป็นไร แต่สำหรับท่านที่งบน้อยจริงๆนะครับสำหรับโซ่ข้อตาย เปลี่ยนแค่โซ่อย่างเดียวก็ได้ เปลี่ยนแค่โซ่อย่างเดียวก็ได้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังเอาไว้ก่อนมีเงินค่อยเปลี่ยนทยอยเปลี่ยนก็ได้หรือถ้าว่าท่านใดมีงบเพียงพอเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยจบนะครับเปลี่ยนเบรกเปลี่ยน ผ้าเบรกด้วยก็ได้ถ้าเกิดว่ามันจะหมดแล้วถือโอกาสเช็คให้หมดเลย มา จบนะครับขอบคุณที่รับชมเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรจะเสริมว่าไอ้นิกมึงพลาดตรงนี้นะเองพูดผิดตรงนี้นะก็ขออภัยด้วยนะครับผมพูดตามประสบการณ์ที่ผมประสบพบเจอ ในรถที่ผมขับขี่มาเอาละไว้เจอกันใหม่เพื่อนๆขอบคุณที่รับชมเด้อสวัสดีครับ